สวัสดีครับผม Boad projector นะครับ ก็อยู่กับพ่อค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเจ้าโคม msx นะครับที่เราสอนติดตั้งไปเมื่อวานนะครับ สอนการติดตั้งตัวนี้ถ้าใครไม่ได้ดูก็ ตรงนี้เลยครับผมกดเข้าไปเลย นะครับ ก็ สำหรับเจ้า msx คันนี้นะครับ ใส่เป็น โปรเจคเตอร์แบบ เปลี่ยนสีได้นะครับ เปลี่ยนสีได้ ผ่านแอปบนมือถือนะครับผมแอปบน smartphone เรานี่เองนะครับ แอปตัวนี้สามารถหาโหลดได้จาก Play Store นะครับ ไม่ใช่แอปนอกนะครับ ไม่ใช่แอปที่ต้องไปโหลดจากนอก Play Store เป็นแอปจากใน Play Store เลยนะครับ และตัวนี้เป็น โปรเจคเตอร์ซีนอนด้วยนะครับ สว่างมากนะครับ ครบชุดแบบนี้นะครับ ครบชุดแบบนี้เลยนะ ไม่รวมโคมไฟหน้านะครับ อยู่ที่ สองพันสามร้อย บาท นะครับ ก็จะมีลูกค้าบางคนนะครับ ที่ยังไม่เข้าใจก็จะบอกว่าตัวนี้แพง นะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้แพงนะครับ ไม่ได้แพงในความคิดพ่อค้านะ พ่อค้าเองก็เป็นคนใช้รถนะครับ ก็เปลี่ยนโปรเจคเตอร์มาแล้วหลายรุ่นนะครับ แล้วก็มีโครงการจะเปลี่ยนใส่ตัวนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันสุดมันจบดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูสักนิดนึงว่า ถ้าเป็นตัวที่เปลี่ยนสีไม่ได้นะครับ เปลี่ยนสีวงแหวนไม่ได้นะครับ เหมือนกัน นะครับ เหมือนกันเลยเห็นไหมครับ อ่าขนาดเท่ากันนะครับ ขนาดเลนส์ สองจุดห้า นิ้วเหมือนกันนะครับ อันนี้พ่อค้าหยิบมาให้ดูแบบทรงเหลี่ยมเหมือนกัน จริงๆมันก็มีทรงกลมด้วย นะครับ อ่ามีทรงกลมด้วย ตัวที่เปลี่ยนสีไม่ได้เนี่ยจะมีเป็นทรงใบพัดด้วยนะครับ มีเป็นทรงใบพัดด้วย ก็มีค่อนข้าง หลายทรงเลยนะครับ มีค่อนข้างหลายทรง มีแต่ตัวนี้นะครับ ตัวที่เปลี่ยนสีได้ผ่านแอปมือถือเนี่ยจะมีแค่ทรงเหลี่ยมกับทรงกลมแบบที่หยิบให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับ ตัวนี้จะมีแค่สองแบบเท่านั้น แต่ก็ เรื่องสีวงแหวนเนี่ยเยอะมากนะครับ เพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนได้เองตามใจเลย นะครับ ทีนี้ ราคาแบบนี้นะครับ สองพันสามร้อย นะครับ ครบชุด ถ้าเกิดจะยกโคมนะครับ ก็โคมรถแต่ละรุ่นเนี่ยราคามันต่างกันตรงนี้ก็ทักมาถามพ่อค้าอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าตัวเนี้ยมันสวยแค่ไหนนะครับ แล้วไฟหน้าซีนอนเนี่ยมันสว่างแค่ไหน ที่บอกว่ามี Cutoff เนี่ยมันเป็นยังไง ไปกันเลยครับ โอเคครับผม ตรงนี้พ่อค้าขอรีวิวเป็นอย่างๆไปนะ ขอรีวิวเรื่องวงแหวนก่อนนะครับ เรื่องวงแหวนก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องไฟหน้าทีหลัง นะครับ เรื่องวงแหวนก่อนนะครับ วงแหวนก็มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็หลังจากที่เราเสียบปลั๊กตรงรุ่นเข้าไปเรียบร้อยนะครับ กับเจ้าตัวโปรเจคเตอร์นะครับ มันก็จะมีปลายสายสองเส้นนะครับ ตรงนี้เป็นสีดำกับสีแดง สีดำก็คือขั้วลบนะครับ เราก็ไปต่อเข้ากับขั้วลบตรงไหนก็ได้ในรถเรานะครับ ส่วนขั้วบวกเนี่ยเราก็ต่อเข้ากับขั้วบวกที่เป็น เอ ซี นะครับ เช่น รีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับ ขาเข้านะครับ อย่าไปต่อขาออก ถ้าต่อขาออกเนี่ยมันจะกระพริบแบบไฟเลี้ยวนะครับ ต่อขาเข้า หรือไม่ก็สต็อปเบรกหน้านะครับ ตัวนี้ก็ต้องเป็นขาเข้าเหมือนกันนะครับ ถ้าเราไปต่อขาออกเนี่ยเราต้องกำเบรกนะครับ มันถึงจะ ไฟถึงจะติด แล้วก็ สวิตช์กุญแจนะครับ ตัวนี้ต้องเป็นขาออกนะครับ สวิตช์กุญแจต้องเป็นขาออก เพราะถ้าเป็นขาเข้าเนี่ยไฟจะติดตลอดครับผม อ่ะหลังจากที่เราต่อ เข้าไปเรียบร้อยนะครับ เราต่อเข้าไปเรียบร้อยเนี่ย เราเปิดสวิตช์กุญแจรถมานะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะติด เพราะว่าถ้าใครดูคลิปสอนติดตั้งเมื่อวานพ่อค้าเปิดสีนี้ไว้นะครับ นี่ข้ามวันเลยนะ เปิดสีนี้ไว้นะครับ แล้วก็อ่า นี่เปิดสีวงแหวนชั้นหน้านะครับ ชั้นในเนี่ยเป็นสีแดง ชั้นนอกเป็นสีฟ้านะครับ สีน้ำเงินพ่อค้าเปิดสีนี้ไว้แล้วก็ ถอดปลั๊กถอดอะไรออกเลย โดยที่ไม่ได้ปิดผ่านทางแอปบนมือถือนะครับ ไม่ได้ปิดผ่านทางแอปบนมือถือ อ่า ทีนี้เราจะมาดูเรื่องแอปกันนิดนึง อ่า รู้สึกว่าพ่อค้ากำลัง กำลัง render วิดีโออยู่นะครับกำลัง render คลิปที่ อ่าคลิปที่เพิ่งตัดต่อตัวนี้เป็น ที ที เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวคงต้อง พ่อค้าขออนุญาตให้มัน render ให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายต่อนะครับ แป๊บหนึ่งครับผม โอเคครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเพราะเดี๋ยวพ่อค้าต้องไปส่งโคมนี้ให้ลูกค้าแล้ววันนี้นะครับ ก็ส่งของประมาณบ่ายโมงตอนนี้ก็สิบโมงกว่าแล้วนะครับ จะสิบเอ็ดโมงแล้ว ก็มารีวิวในเรื่องของไฟหน้ากันก่อนเลยแล้วกันนะครับ เพราะไฟหน้าเนี่ยมันไม่ได้ผ่านแอปอยู่แล้วนะครับ ตัวนั้นวงแหวนเนี่ยเราต้องใช้มือถือที่เป็น Android นะครับ อีกเครื่องหนึ่ง เพื่อ จะรีวิวนะครับ เพื่อจะรีวิวตัววงแหวนให้ดู เพราะฉะนั้นตรงนี้เรารีวิวไฟหน้าก่อนระหว่างรอเครื่องนั้น render คลิปอยู่เนาะ โอเคครับผมการต่อไฟหน้าก็ไม่ได้ยากนะครับ ไม่ได้ยาก นะครับเราแกะตัวชุดสายออกมานะครับ ตัวนี้หลอดซีนอนพ่อค้าใส่ไปให้แล้วนะครับสำหรับที่ลูกค้าถ้าซื้อไปติดตั้งเองก็ตามวิธีติดตั้งพ่อค้าก็สอนการใส่ หลอดซีนอนแล้ว นะครับ นี่เราแกะชุดสายออกมาแบบนี้นะครับ อันดับแรกเลยเราจะเห็นปลั๊ก solenoid นะครับปลั๊ก solenoid ตัวนี้ อ่า นี่นะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ก็ดูที่ตัว projector ของเรานะครับ มันก็จะมีปลั๊กที่เป็นตัวตรงรุ่นกันนะครับ ตัวนี้คือ สายที่ควบคุม solenoid ไฟต่ำไฟสูงนะครับ อ่ะโอเค อันนี้พ่อค้าเสียบไว้หลวมๆนะ แต่ลูกค้าที่ไปติดตั้งเองเนี่ย ก็คือเสียบสุดได้เลยนะครับ เสียบให้มันล็อกเลยที่พ่อค้าเสียบหลวมเพราะมันดึงออกยากนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับสายกราวที่เป็นหางปลาเป็นสายไฟสีดำแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเข้ากับโครงรถเราตรงไหนก็ได้นะครับ โครงรถที่เป็นเหล็กนะครับเพราะมันเป็นกราวทั้งคันนะครับรถมอเตอร์ไซค์นี่นะครับ ต่อเข้าไปส่วนตัวนี้นะครับ สายสีแดงที่มีฟิวส์ที่เป็นหางปลาตัวนี้ไปเข้ากับแบตเตอรี่ขั้วบวก โดยตรงเลยครับผมเข้ากับแบตเตอรี่ขั้วบวกเลย อ่า เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำตัว บัลลาสซีนอนของเราออกมานะครับ ตัวนี้บัลลาส เราก็จะเห็นปลั๊กนะครับ ที่ชุดสายนี่เป็นปลั๊กตรงรุ่นกันนะครับ เราก็เสียบเข้าไปเลย อ่าตัวนี้ปลั๊กมีลูกยางกันน้ำให้เรียบร้อยนะครับอ่าและทีนี้สายตัวนี้นะครับ เป็นสีฟ้ากับสีแดง มันก็จะตรงรุ่นกับที่ตัว projector เหมือนกันตรงรุ่นตรงสีนะครับ ตรงรุ่นตรงสี เราก็เสียบเข้าไปเลยครับผม อ่าทั้งสองสี เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วทีนี้มันก็จะมีตัวที่เป็น ปลั๊กสามขาแบบนี้นะครับสำหรับขั้ว เอช โฟร์ นะครับสำหรับขั้ว เอช โฟร์ ของ msx เนี่ยเป็นขั้ว เอช โฟร์ อยู่แล้วนะครับ แต่เราต้องไปแปลงไฟหน้าเป็น เอ ซี ก่อนนะครับ ซึ่งการแปลงนี้ก็พ่อค้าก็ได้ทำคลิป ในคลิกหนึ่งร้อยสิบตัวเก่าไว้แล้วนะครับทำคลิปสอนไว้แล้วก็ใช้วิธีเดียวกัน นะครับ ไปดูที่คลิปนั้นได้เลย ถ้าเราแปลงไฟหน้าเป็น เอ ซี เรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถนำปลั๊กสามขาตรงนี้นะครับ มาเสียบเข้าได้เลย มาเสียบเข้าได้เลยนะครับ อันนี้ก็พ่อค้าก็เสียบเข้าไป ปึ๊บ นะครับ ตรงนี้ก็คือเราต่อสายมาจากแบตเตอรี่เรียบร้อยนะครับ ต่อสายมาจากแบตเตอรี่เรียบร้อย อ่า เดี๋ยวพ่อค้าจะให้ดู นี่นะครับ โอเค ทีนี้เราลองดูก่อนนะครับ ไฟต่ำครับผม ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ หลอดซีนอนต้องรอแป๊บหนึ่ง ปิดก่อนนะครับ แล้วก็เสียบ ไฟต่ำ นะครับอ่าเดี๋ยวไฟสูงพ่อค้าต้องเอาสายไฟมาอีกเส้นหนึ่ง นะครับ สายไฟพ่อค้ามีเยอะนะครับอ่าโอเค ตัวนี้คือไฟต่ำนะครับ ไฟสูงครับ ต่ำครับ สูงครับ ต่ำครับ สูงครับโอเคมองแบบเนี้ยมันก็ไม่ค่อยเห็นภาพนะครับเดี๋ยวพ่อค้าจะ ปิดบ้านนะครับปิดบ้านแล้วก็ปิดม่านให้มันมืดนะครับแล้วหันโคมไปที่ฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ส่องไปที่กำแพงให้ดูคัทออฟดูความสว่างของแสงกันนะครับว่ามัน ขนาดไหนนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวพ่อค้าปิดบ้านปิดบ้านแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับผมตอนนี้พ่อค้าก็ทำการปิดบ้านปิดม่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวพ่อค้าขอปรับมุมกล้องตรงนี้นี่นะครับโคมเดิมนะครับ msx เมื่อกี้นะ อ่าปรับมุมกล้องนิดนึง นะครับแล้วเราจะหันโคมไปที่ ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้น อ่ะพ่อค้าหาอะไรรองนิดนึงนะครับเพราะว่าโคมมันจะแหงนแหงนปุ๊บไฟมันก็จะส่องไปไหนไม่รู้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก่อน แล้วเดี๋ยว ไหนครับปลั๊กไฟหน้าไปไหนแล้วนี่นี่นี่ โอเคนะครับเดี๋ยวพ่อค้าจะเสียบ ไฟต่ำเข้าไปก่อนนะครับไฟต่ำ อ่า นี่นะครับ อ่าตรงนี้โคมมันจะแหงนอยู่นิดนึงนะครับเห็นไหมครับอ่าแต่พ่อค้าจะ ให้ดูแบบนี้นะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรรองอ่ะ นี่คือแสงจากไฟหน้าซีนอนนะครับที่เป็นไฟต่ำสังเกต Cutoff นะครับ ด้านบนไม่มีแสงขึ้นไปเลยนะครับไม่ฟุ้งเลย อ่าแสงแสงที่ตัดคมกริบเลยนะครับด้านบนมืดตึ๊บเลยมองแทบไม่เห็นมือพ่อค้าเลยนะครับ อ่าแต่แสงที่ลงถนนนะครับก็คือสว่างอ่ะอันนี้ในกรณีที่เราส่องบนถนนจริงนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แสงมันก็กว้างเต็มถนนนะครับ คือไม่ได้ส่องไปเป็นดวงเล็กๆ เหมือนกับ projector ตัวราคา สามร้อยเก้าสิบ นะครับ ตัวนั้นทางร้านก็มีขายเป็น projector แอล อี ดี นะครับ แสงจะคล้ายๆไฟฉายเท่านั้นเองนะครับ ตรงด้านขวานี่ที่เราเห็นเป็นมัวๆหน่อยเพราะว่าตรงนี้มุ้งลวดนะครับ เป็นมุ้งลวด นี่นะครับ ฝั่งตรงนี้เป็นมุ้งลวดนะครับ ถัดจากตัวกำแพงไปเป็นมุ้งลวด แล้วก็ประตูนะเปิดอยู่ตรงนั้นเป็นประตูห้องพ่อค้าเอง นะครับ ก็ เราดูที่โฟกัสดูที่ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ว่ามันสว่างแค่ไหน อ่าแล้วทีนี้เราจะมาดูในกรณีของไฟสูงนะครับ ปั๊บ เห็นไหมครับ มันสูงขึ้นไปนะครับ มันสูงขึ้นไป มันไม่ได้เป็นสว่างมากกับสว่างน้อยเหมือนกับพวกตัว แอล อี ดี สิบ วัตต์ สิบแปด วัตต์พวกนั้นนะครับ อ่า นี่นะครับ ลองดูนะครับ ไฟต่ำครับ สูงครับ ต่ำครับ สูงครับ นะครับ อุ้ย คือคุณภาพของแสง มัน มันแน่นอนจริงๆนะครับ อ่าพ่อค้าจะลองหันมาฝั่งนี้นิดนึง เราจะได้ไม่ต้องไปโฟกัสดูตรงนั้นเนาะ อ่ะ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ เวลาที่พ่อค้าใส่ไปให้ลูกค้าเนี่ย พ่อค้าจะให้แสงด้านด้านขวานะครับเนี่ยมัน slope ลงนะครับ เพราะรถที่เขาวิ่งสวนเราเนี่ยเขาวิ่งสวนแถวแถวนี้นะครับ บริเวณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าไฟตรงนี้มันสูงเนี่ย มันจะส่องเข้าไปในรถเขาแล้วส่องเข้าตาเขานะครับ อ่า เพราะฉะนั้น Cutoff มันก็จะ ไม่มีผลนะครับ ถ้ามันไปส่องเข้าถ้าเราตั้งสูงนะครับ โอเคครับผมก็เนี่ย นะครับ เป็นไงครับแสง เคยเห็นรีวิวไฟรถยนต์ไหมครับ ไฟรถยนต์ที่เป็นพวกไฟแพงๆทั้งหลายแหล่นะครับ แสงก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับ ออกมาแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นก็ ตัวนี้ Cutoff สบายใจได้เลยนะครับ ไม่ไปแยงตาใครแน่นอน อ่า ตรงนี้ก็ render คลิปใกล้เสร็จแล้ว โอเคครับผม เดี๋ยวพ่อค้าจะหันโคมกลับมานะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวเรื่อง วงแหวนนะครับ รีวิวเรื่องวงแหวนกัน แล้วเราก็จะ มาสรุปรายละเอียดที่เหลือกันอีกสักนิดหนึ่งก่อนที่เราจะปิดคลิปกันนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวหันกลับมาต้องรอคลิป render เสร็จก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับ เราก็มาต่อกันนะครับ ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ render คลิปมาเสร็จเรียบร้อยนะครับพ่อค้าจะเอากล้องไว้ประมาณนี้นะครับ เราจะได้เห็นทั้งจอมือถือและ ที่ตัว projector นะครับ เราจะมาดูในเรื่องของแอปกันก่อนนะครับ แอปที่เราจะใช้นะครับก็คือแอป อ่า Fun Max นะครับ F U N เว้นวรรค M A X นะครับ ตัวนี้สามารถโหลดได้จาก Play Store อ้าว เนี่ยพ่อค้ามองผ่านในกล้องนะครับ มองผ่านในกล้องพ่อค้าก็จะกดเบี้ยวๆนิดนึงอ่าโอเค Play Store พ่อค้าขออนุญาตมองในจอนะครับ อ่าเราพิมพ์ค้นหาไปเลยครับผมเป็นภาษาอังกฤษนะครับ พิมพ์ไปว่า F U N เว้นวรรคนะครับ แล้วก็ M A X นะครับ กดค้นหานะครับใน Play Store คือต้องเป็น Android เท่านั้นนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าพ่อค้าติดตั้งไปแล้วนะครับ สำหรับลูกค้าที่ยังไม่ติดตั้งนะครับ ก็กดติดตั้งเข้าไปเลยนะครับ หลังจากที่ติดตั้งมาแล้วเราก็จะได้ตัวแอปหน้าตาแบบนี้ นะครับ ได้แอปหน้าตาแบบนี้มา อ่าโอเค หลังจากนั้นเราต้องทำยังไงกับมันนะครับ เราจะเปลี่ยนสีวงแหวนเนี่ย ตรงนี้เราต่อไฟเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เราเปิดสวิตช์กุญแจมาปุ๊บ อ่าถ้าเกิดเป็นลูกค้าที่ใส่ครั้งแรกนะครับ มันก็อาจจะไม่ได้ติดนะครับ แต่อันนี้คือที่จากที่พ่อค้าบอกนะครับ ในคลิปติดตั้งเนี่ยพ่อค้าได้เปิดทิ้งไว้นะครับ เปิดทิ้งไว้อ่าเพราะฉะนั้นมันก็จะมาแบบนี้เลย พอเสร็จแล้วนะครับ เราเปิดบลูทูธที่ตัวมือถือ อย่าลืมนะครับ เปิดกุญแจรถคือต้องให้ไฟเข้ากล่องก่อนนะครับ ให้ไฟเข้าที่กล่องควบคุมก่อนอ่ะเราจะต้องเจอนะครับ F เนี่ยครับ Funny Light Rgb เราจะต้องเจอตัวนี้นะครับ แต่เราไม่ต้องไปเชื่อมต่อไม่ต้องไปอะไรมันนะครับ กดออกมาเลย ให้เข้าไปที่แอปเลยครับผม เข้ามาที่แอปเราจะเห็นสัญลักษณ์บลูทูธนะครับ แล้วมีคำว่า Search ตรงนี้เราก็กดเข้าไป ก็รอมันค้นหานิดนึงนะครับ อ่า นี่เราก็จะเห็นเหมือนเดิมนะครับ Funny Light Rgb อ่า เรากดเข้าไปเลยครับผม นะตรงนี้คือเชื่อมต่อเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ อ่า ตรงนี้เราสามารถปิดได้แล้วเห็นไหมครับ ปิดเปิดผ่านบนแอปมือถือได้แล้วนะครับ ทีนี้อ่าเราเปิดไว้นะครับ แล้วเราลองเปลี่ยนสี ตัวนี้คือเปลี่ยนทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เปลี่ยนทั้งหน้าทั้งหลัง เห็นไหมครับ นี่เราเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนแค่ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนสามารถเปลี่ยนแบบละเอียดตรงนี้ได้นะครับ จะฟ้าอ่อนฟ้าเข้มเขียวอ่อนเขียวเข้มนะครับ หรือว่าสีขาวแบบนี้ ตรงนี้คือวงแหวนสีขาวไม่ผิดกฎหมายนะครับ วิ่งเข้าด่านได้เลยนะครับ สีขาวนี่คือไม่ผิดกฎหมายนะครับ สีขาวนี่คือวิ่งเข้าด่านได้เลยก็สำหรับไฟหน้านะครับ ไฟหน้าไฟหรี่ daylight daytime หน้านะครับ ก็คือเขาอนุญาตให้ใช้สีขาวนะครับอ่าทีนี้ถ้าเป็นสีอื่นนะครับ มันก็ผิดนะครับ ก็ต้องยอมรับกันตรงนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะเท่อยากจะสวยนะครับพ่อค้าถึงบอกว่าตัวนี้ สองพันสามร้อย มันคุ้มนะครับ เราไม่ต้องไปเสียค่าปรับด้วยนะครับ แต่ถามว่าลูกค้าลูกค้าของที่ร้านก็ส่วนน้อยนะครับ แต่ก็มีบ้างเหมือนกันนะครับพ่อค้าต้องยอมรับตรงนี้มีบ้างเหมือนกันลูกค้าที่โดนจับในข้อหาที่ใส่ไฟวงแหวนสีสีนะครับอ่าทีนี้เราสามารถเปิดปิดแยกวงหน้าหลังได้ไหมนะครับ นี่ อันนี้คือเราล็อกไว้นะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์นี้เราล็อกวงหน้าไว้แล้วนะครับ เราเปลี่ยนสีเฉพาะวงหลัง นี่นะครับอ่าแบบนี้นะครับก็เปลี่ยนได้เลยอ่าทีนี้เราเปลี่ยนวงหน้ามั่งล็อกวงหลังไว้นะครับอ่ะเห็นไหมครับ คือได้อิสระมากสัญลักษณ์ตัวนี้คือล็อกนะครับ สัญลักษณ์แบบนี้คือเปิดให้เปลี่ยน ถ้าเราเปิดทั้งสองอันแล้วเรากดเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนทั้งคู่เห็นไหมครับอ่าแต่ถ้าเราล็อกทั้งสองอันเรากดเปลี่ยนมันก็ไม่เปลี่ยนนะครับ ไม่เปลี่ยนอ่านี่นะครับ ก็คือต้องเปิดอันใดอันหนึ่งนะครับ เราถึงจะเปลี่ยนได้อ่าโอเค ตรงนี้พ่อค้าตั้งไว้ที่แดงเหลืองก็แล้วกันนะครับ ทีนี้เราไปดูที่อ่าตัวโหมดกันบ้างนะครับ ดูที่ music ก่อนดีกว่านะครับ ตรงนี้ในส่วนของ music ก็คือเราต้องมีเพลงในเครื่องนะครับ ก็คือใช้เพลงจากในเครื่องของเรานะครับ ใช้ใช้เพลงจากในเครื่องของเราเลย แล้วก็อ่าพอเวลาที่เราเปิดนะครับ มันจะกระพริบตามจังหวะเพลงอ่ะลองดู
อยคำของฉันนั้นมันอาจดูธรรมดา และเพลงของฉันนั้นมันอาจดูไม่เข้าตา
เอาแค่นี้พอนะครับแค่นี้พอเดี๋ยวคลิปพ่อค้าจะติดลิขสิทธิ์อ่าเราลองมาดูในลักษณะของที่ว่าเป็น เพลงเร็วบ้าง โอเคครับผมนี่ อ่า กลับมา กลับมาเปิดที่หน้าหลักเราก่อนนะครับอ่าตั้งสีใหม่ก่อนนะครับ ปึ๊บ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 เอาตัวไหนดีตัวนี้เป็นฟ้านะครับตัวหลังเป็น ตัวหลังเป็นแดงก็แล้วกันอ่า ฟ้าแดงนะครับแบบนี้เอาตัวหน้าไม่เอาตัวหน้าเป็นน้ำเงินดีกว่าน้ำเงินแดงนะครับ อ่า ทีนี้เราจะไปดูในโหมดบ้างนะครับโหมดว่ามันมีอะไรให้เราเล่น ตัวนี้นะครับในคำว่าโหมดเนี่ย มันจะมีโหมดให้เราเลือกเยอะมากนะครับตรงนี้พ่อค้าก็ยังลองไม่หมดนะครับแต่ก็คือ มันเยอะมากเห็นไหมครับที่พ่อค้าเลื่อนเนี่ย ยังไม่หมดเลย โอ้โห เยอะมากจริงๆนะครับ พ่อค้ายกตัวอย่างมาประมาณนี้ก่อนแล้วกันอ่าในแฟลชนะครับเป็นแฟลชสีฟ้านะครับแฟลชสีฟ้า อ่าแฟลชสีเหลืองนะครับ อ่าแฟลชสีน้ำเงินนะครับ แฟลชสีเขียว แฟลชสีแดง Rgb นะครับ Rgb ก็คือ มันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับแต่ตัวนี้เป็นแค่เขียวกับแดงนะครับ เขียวกับแดง เขียวกับฟ้าครับผม อ่า สีเหลืองอันนี้คือสีปกตินะครับ อ่าอันนี้ก็แฟลชแบบเปลี่ยนสีนะครับเนี่ยมันมีเยอะมากนะครับตรงนี้ก็คือลูกค้าก็ไปหาเล่นเอานะครับตรงนี้ พ่อค้ากลับมาที่ หน้าหลักก่อนนะครับเอาเป็นสีอะไรดีนะ สีขาวนะครับแล้วก็วงหน้าเป็น อ่าสีฟ้านะครับวงหน้าเป็นสีขาวดีกว่า นะ ตรงนี้ก็เป็นขาวฟ้าเรียบร้อยนะครับก็เป็นสีทอดฮิตอีกอีกสีหนึ่งที่ลูกค้าชอบเลือกกันนะครับพ่อค้าก็จะตั้งไปประมาณนี้แล้วกัน นะครับ นี่ สวยงามเลยนะครับลูกเล่นถามว่ามันคุ้มราคาไหมในเมื่อเราอยากจะเปลี่ยนสีอะไรก็ได้นะครับบอกวงแหวนนะครับวงแหวน ซี ซี เอฟ แอล นะครับสำหรับ projector ที่เปลี่ยนสีไม่ได้เนี่ย ถ้าสมมุติเราเบื่อนะครับเราอยากจะซื้อวงแหวนไปเปลี่ยนเองนะครับก็คือวงละสองร้อยนะครับวงละสองร้อยซื้อ projector ไปครบชุด หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ แล้วนะครับโดนวงแหวนไปอีกสองวงนะครับได้อีกแค่อีกแค่สีเดียวนะครับอีกแค่สีเดียวสอง สองสีนะครับสีสีละวงเอาง่ายๆนะครับก็โดนไปอีกสี่ร้อยก็เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับเบื่อเบื่ออีก อยากจะเปลี่ยนอีกทีนึง นะครับอยากจะเปลี่ยนอีกทีนึงโดนไปอีกสองวง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับจะซื้อตัวนี้ได้อยู่แล้ว นะครับจะซื้อ Rgb ได้อยู่แล้วนะครับก็ ประมาณนี้เลยนะครับ ถามว่ามันคุ้มไหมนะครับ มันคุ้มไหมไฟหน้าก็สว่างขนาดนั้นไอ้เรื่องไฟหน้าโอเค เราซื้อตัว พันสามร้อยเก้าสิบ มันก็สว่างเท่ากันนะครับ เพราะบัลลาดที่ใช้เป็นตัวเดียวกัน หลอดซีนอนที่ใช้เป็นตัวเดียวกันนะครับ ระบบ Cutoff เป็นแบบเดียวกัน นะครับ ให้ไฟมาเหมือนกัน ทุกอย่างนะครับ ต่างกันแค่ตัว driver ตัวที่ตัวนี้นะครับ คือเชื่อมบลูทูธได้นะครับ แต่ตัว driver ที่ไปกับตัวเปลี่ยนสีไม่ได้เนี่ย ก็คือไม่ได้เชื่อมบลูทูธนะครับ เป็น driver ปกติ แล้วก็ตัววงแหวนตัวนั้นจะเป็น ซี ซี เอฟ แอล นะครับ ก็คือเป็นสีที่กำหนดมาเลย ส่วนตัวเนี้ย เป็น Rgb นะครับ เป็นวงแหวน แอล อี ดี Rgb นะครับ ก็คือ วงแหวนมันไม่ได้ใส่ไว้ข้างในหลายวงแล้วมากดเปลี่ยนสีนะครับ ไม่ใช่นะครับ ก็คือมันก็เป็นชิปของมันแบบ ชิป ชิป Rgb นะครับ มันก็สามารถเปลี่ยนสีได้ โอเค ตรงนี้เราก็กดปิดเปิดได้ปกตินะครับ กดปิดเปิด แต่ตรงเนี้ยลูกค้าหลายคนก็ยังไม่เข้าใจนะครับ บอกพ่อค้าว่าเดี๋ยวเกิดมือถือหายขึ้นมาทำไงอ่ะ หรือว่ามือถือพัง หรือว่าออกไปข้างนอกไม่ได้เอามือถือไป มือถือนะครับ มันไม่ใช่ตัวควบคุมหลักขนาดนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราไม่ใช้มือถือเราก็เปลี่ยนสีไม่ได้ และ เราใช้มือถือนะครับ เราใช้มือถือ แต่ว่าเรา เปลี่ยนเครื่อง ก็สามารถมาเชื่อมต่อได้เลยนะครับ มาเชื่อมต่อได้เลย โหลดแอปมาเชื่อมต่อได้เลยนะครับ ตรงนี้พ่อค้าจะปิดออกไปนะครับ เราปิดออกไปโดยที่เราไม่ได้กดปิดจากแอปเมื่อกี้นะปิดบลูทูธไปเลย นะครับ ไฟไม่ได้ดับนะครับ ไฟไม่ได้ดับอ่าสมมุติเราขี่ออกไปตลาดนะครับลืมเอามือถือไปไปถึงปุ๊บเราปิดสวิตช์กุญแจรถนะครับ เข้าไปซื้อของ นะครับ ว่าอย่างนี้ออกมาเดี๋ยวขี่กลับบ้านไม่มีไฟโชว์เลยไม่สวย อืมเราขับอ่าเราออกมานะครับ เราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ พร้อมที่จะขับรถไฟมันก็ติดเหมือนเดิมนะครับ แต่จะติดในสีที่เราตั้งไว้ตอนแรก แค่นั้นเองคือมันเปลี่ยนสีไม่ได้นะครับถ้าเราไม่ใช้มือถือเปลี่ยนสีไม่ได้ แต่ไฟก็ยังติดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นมือถือไม่ใช่ไม่ใช่อะไรที่จะสำคัญขนาดนั้นนะครับเนี่ยอันนี้พ่อค้าไม่ได้ไปทำอะไรมันนะเนี่ยวางไว้ให้ดูเลยเห็นไหมครับ โอเคครับผมก็ มาย้ำกันตรงนี้นิดนึงนะครับร้านพ่อค้านะครับอยู่จันทบุรีนะครับอยู่จันทบุรีแล้วก็ประมาณสิ้นเดือนเมษายนนี้นะครับพ่อค้าจะย้ายไปที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับบ้านพ่อค้า อยู่หลังสวนเสือนะครับหลังสวนเสือศรีราชาจะย้ายไปเปิดที่นั่นนะครับไปทำที่นั่นเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นกว้างขวางกว่านะครับทำอะไรน่าจะสะดวกกว่าตรงนี้เยอะเลย นะครับก็เลยจะย้ายไปทำตรงนั้นเพราะว่าตอนนี้ ร้านพ่อค้าเนี่ยถือว่าแคบแคบแคบมากนะครับ <coughs> แคบมากแล้วก็ มันก็ มีผลกระทบหลายด้านนะครับพอร้านแคบเนี่ยมันก็แบบรับลูกค้ารถยนต์ก็ค่อนข้างลำบากนะครับก็เลย เน้นไปที่งานมอไซค์ซะมากกว่านะครับตอนนี้เพราะงานรถยนต์รับไม่ค่อยได้นะครับที่จอดไม่มี อ่ะก็เดี๋ยวย้ายไปที่ ศรีราชาแล้วก็เต็มที่นะครับเต็มที่ทีนี้ อ่าตรงนี้นะครับ สองพันสามร้อย รู้แล้วนะครับ สองพันสามร้อย รู้แล้วอ่ะเดี๋ยวพ่อค้าให้ดู ราคากันนิดนึงนะครับถ้า msx นะครับถ้าอยากจะยกโคมนะครับชุด projector ตัวนี้นะครับอยู่ที่ สองพันสามร้อย นะครับจะยกโคมนะครับจะมีค่าโคมใหม่แท้เบิกศูนย์นะครับอีกเจ็ดร้อยห้าสิบและค่าติดตั้งชิวกาวไปให้ใหม่อีกสามร้อยนะครับจะจบที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาทตรงนี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับค่าจัดส่งเนี่ยทางร้านเนี่ยคิดตามจริงนะครับแล้วแต่ใกล้แต่ไกลค่าส่งมันต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นบางทีลูกค้าทักมาหาพ่อค้า สองพันสามร้อย เนี่ยรวมส่งยัง พ่อค้าจะรวมได้ไงครับพ่อค้ายังไม่รู้เลยลูกค้าอยู่ที่ไหนนะครับอืมเพราะเพราะฉะนั้นนะครับราคานี้พ่อค้ายังไม่ได้รวมส่ง นะครับพ่อค้าจะไปคิดแบบร้านอื่นนะครับก็ ค่าส่งอีกร้อยหนึ่ง ก็ได้นะครับก็ได้นะถ้าจะเอาแบบนั้นนะแต่ทีนี้ว่า บางครั้งอะอยู่ใกล้ๆครับอย่างเงี้ยส่งไประยองนะครับส่งไปตราด นะครับอยู่ที่หกสิบบาทเองนะครับค่าส่งเหลืออีกสี่สิบบาทเนี่ยข้าวอีกจานนึงเลยนะครับพ่อค้าถึงได้คิดตามจริงนะครับเพราะฉะนั้นบางที่มันก็แพงนะครับพื้นที่ห่างไกลเกาะภูเก็ต นะครับเป็นเกาะนะครับตัวนั้นเนี่ยค่าส่งจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับสำหรับ ตัวนี้นะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ยกโคมนะครับถ้าไม่ได้ยกโคมก็อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับเพราะกล่องจะเล็กกว่ากล่องพัสดุจะเล็กกว่า นะครับเดี๋ยวพ่อค้าปิดก่อนนะครับแสงมันจะได้เห็นอะไรชัดๆนิดนึงนี่แบบนี้ นะครับก็ ย้ำตรงนี้แล้วนะครับก็คือร้านอยู่จันทบุรีรู้แล้วเนาะก็คือลูกค้าที่สนใจสินค้าเนี่ยจะส่งโคมมาติดตั้งก็ได้นะครับประหยัดไปอีกเจ็ดร้อยห้าสิบบาทส่งโคมเดิมมาติดตั้งได้นะครับรถทุกรุ่นเลยนะครับส่งโคมเดิมมาติดตั้งได้ อ่าบางรุ่นเนี่ยจะยกโคมเนี่ยราคามันแพงนะครับพ่อค้าบอกก่อนอย่างในกรณี All New อาร์ สิบห้า เนี่ยโคมมันอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย หรือ หกพันเก้าร้อย เนี่ยพ่อค้าจะไม่ได้อันนี้ราคาโคมไฟหน้าอย่างเดียวนะครับแท้เบิกศูนย์นะครับ ไม่เชื่อพ่อค้าก็วิ่งไปศูนย์ยามาฮ่าใกล้บ้านนะครับไปเช็คราคาดูได้เลยนะครับพ่อค้าไม่ได้บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวนะครับพ่อค้าเบิกราคาไหนพ่อค้ามีบิลจากศูนย์ไปให้ราคานั้น นะครับก็คือราคานี้จริงๆโคม msx มาเจ็ดร้อยห้าสิบพ่อค้าก็เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับพ่อค้าก็มาเอากำไรตรงค่าติดตั้งนะครับแล้วเราก็ขายไฟได้แค่นั้นเองนะครับอันนี้คือ สำหรับร้านพ่อค้านะครับไม่ได้ไปบวกเพิ่มลูกค้าในเรื่องโคมอยู่แล้วโอเคครับผมก็ถ้าสนใจสินค้านะครับ ลิงก์การติดต่อทั้งหมดอยู่ที่ใต้คลิป ไอ้เรื่องลิงก์ใต้คลิปนี่ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับลูกค้าหลายคนก็ยังไม่รู้นะครับลิงก์ใต้คลิปเนี่ยมันเป็นยังไงมันอยู่ตรงไหนทำไมไม่เห็น นะครับจริงๆมันก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ได้แสดงนะครับอ่าลองไปดูกันสักนิดนึงนะครับไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วพ่อค้าให้ดูลิงก์ นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้คือคลิปใช่ไหมครับชื่อคลิปใต้คลิปนะครับมันปิดไว้ครับผมเนี่ยตรงนี้ที่เป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมหัวชี้ลงนะครับเนี่ยพอเรากดไปมันก็จะแสดงออกมา นี่นะครับช่องทางการติดต่อพ่อค้านะครับใครที่มี Facebook อยู่แล้วเนี่ยจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับ สี่อันเนี้ยจิ้มเข้าไปมันจะไปที่ Facebook เลยนะครับส่วน ไอ ดี ไลน์ นี่ก็คือเราต้องแอดไลน์นะครับเอาเอา ไอ ดี นี้ไปเพิ่มเพื่อนนะครับเบอร์โทรนะครับเว็บไซต์นะครับตัวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องมีอะไรเลยกดเข้าไปก็จะไปที่เว็บไซต์ของพ่อค้านะครับมีสินค้าอะไรบ้างนะครับแต่เว็บไซต์ตรงนี้พ่อค้าต้องขออภัยนิดนึงนะครับพ่อค้ายังไม่มีเวลา เอาสินค้าใหม่ๆไปลงนะครับแล้วก็สินค้าบางตัวสินค้าเก่าที่ไม่ได้สั่งมาแล้วพ่อค้าก็ยังไม่ได้มีเวลาไปเอาออก แล้วก็ ยังเป็นราคาเก่าอยู่นะครับยังเป็นราคาเก่าอยู่ตอนนี้ราคาใหม่เนี่ยถูกลงถูกลงจาก ที่หน้าเว็บนะครับหน้าเว็บจะแพงกว่าเดี๋ยวพ่อค้ามีเวลาจะรีบไปทำให้นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปอื่นๆนะครับที่น่าสนใจจากทางร้านเรานะครับผมตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ครับผมฝากกด ซับสไครบ์ ตรงนี้ให้พ่อค้าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ